ยินดีต้อนรับสู่ช่องสื่อธรรมส่องใจ ที่จะนำเสนอคำสอนและธรรม ที่ส่องสว่างให้กับใจเรา ก่อนรับชมรบกวนกดไลค์ Subscribe เลยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆ ช่องสื่อธรรมส่องใจ ฝึกจิตให้สงบก่อนนอน หลับสนิทด้วยธรรม หลายคนอาจเคยมีปัญหานอนไม่หลับ หลับไม่สนิทหรือฝันร้าย ซึ่งสาเหตุหลักมาจากความคิดฟุ้งซ่าน ความเครียดสะสม หรือจิตใจที่ยังวงเวียนอยู่กับเรื่องราวในอดีตและอนาคต ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีวิธีช่วยให้จิตสงบและพักผ่อนได้เต็มที่ เราจะมาแบ่งปัน 5 วิธีปฏิบัติธรรมก่อนนอน ที่ช่วยให้จิตใจสงบหลับสนิท และตื่นมาด้วยความสดชื่น 1. สวดมนต์ก่อนนอนเพื่อปรับจิตให้สงบ การสวดมนต์เป็นการตั้งจิตให้อยู่กับปัจจุบันลดความฟุ้งซ่าน และสร้างพลังงานบวกให้กับจิตใจบทสวดมนต์ที่เหมาะสำหรับก่อนนอน ได้แก่ บทแผ่เมตตาช่วยให้จิตใจอ่อนโยนปลอดโปร่ง และไม่ติดยึดกับความโกรธหรือความกังวล บทพุทธคุณธรรมคุณสังคุณ เตือนให้เราน้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยทำให้เกิดความศรัทธาและปิติ บทชัยมงคลคาถา พาหุงมหากาเศร้าป้องกันภัย และสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิต 2. เจริญเมตตาภาวนาคลายใจจากความกังวล ก่อนนอนให้ลองหลับตาแล้วกล่าวคำแผ่เมตตาในใจ เช่น ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขปราศจากทุกข์ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขเช่นกัน การแผ่เมตตาจะช่วยให้จิตใจเบาสบาย ไม่จมอยู่กับความโกรธความอิจฉา หรือความเครียดหากจิตใจสงบก็จะหลับได้ง่ายขึ้น 3. ภาวนาพุทโธ หรือสัมมาอะระหังให้จิตจดจ่อ การภาวนาเป็นการนำจิตให้อยู่กับคำบริกรรม ช่วยป้องกันความคิดฟุ้งซ่านวิธีง่ายๆ คือ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือหายใจเข้าสัมมาหายใจออกอะระหัง ทำไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องพยายามบังคับจิตหากเผลอคิดเรื่องอื่น ให้กลับมาภาวนาใหม่เมื่อจิตนิ่งสงบความง่วงจะมาเองตามธรรมชาติ 4. พิจารณาความไม่เที่ยงวางใจให้เป็นกลาง ก่อนนอนลองเตือนตนเองถึงธรรมชาติของชีวิตว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงความทุกข์เกิดขึ้นและดับไปเราไม่ควรยึดติด สิ่งที่เราเครียดกังวลอยู่อาจไม่ใช่เรื่องสำคัญในวันพรุ่งนี้ก็ได้ การพิจารณาธรรมเช่นนี้ช่วยให้ใจปล่อยวางได้ง่ายขึ้น 5. ฝึกอานาปานสติ สติรู้ลมหายใจ ให้ใจสงบก่อนนอน หายใจเข้ารับรู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก รับรู้ว่ากำลังหายใจออก ค่อยๆปล่อยให้ลมหายใจเป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อจิตจดจ่อกับลมหายใจจะไม่วอกแวกไปคิดเรื่องอื่น ความสงบจะค่อยๆเกิดขึ้น และช่วยให้หลับลึกขึ้น สรุป การปฏิบัติธรรมก่อนนอนไม่จำเป็นต้องใช้เวลามาก แต่ถ้าทำเป็นประจำจะช่วยให้จิตใจสงบลดความเครียด และส่งผลต่อสุขภาพกายและใจได้อย่างดีลองเลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเอง แล้วฝึกปฏิบัติเป็นประจำเพื่อให้ทุกคืนเป็นการพักผ่อนที่แท้จริง หากชอบแนวทางนี้ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อรับฟังธรรมะดีๆที่ช่วยให้ชีวิตเป็นสุข และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ